สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณได้ Death แล้วก็ Strength ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงสูงมากเลยนะในช่วงนี้ แล้วก็กำลัง transform ตัวเองด้วย เปลี่ยน บางคนเปลี่ยนให้เข้มแข็งขึ้น จากที่เคยแบบ ทุกข์ระทมแล้ว แล้วก็มันเศร้าแล้ว มันน้อยใจ โอ้โห เจอสถานการณ์แย่ๆ คุณอยากเปลี่ยนชีวิต ในตอนนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เรามาดูซิ อีกสัก3ใบเนาะ Death แม่บอกว่าชัดเจนนะ ชัดเจนกับการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้สูงมากๆ สูงมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เพจ คริสตัลก็คือเด็กถือดาบ แล้วก็ Seven of Star ก็คือ 7 เหรียญ ใต้สำรับเป็น Two of Star ก็คือ 2 เหรียญนะคะ พลังงานของคุณนะ ในตอนนี้ที่เด่นชัดมากๆเลยอ่ะ คุณอ่ะรู้ว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลง รู้ว่าสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วงนี้มันเปลี่ยนไปแบบเยอะมากๆอ่ะ แต่ก็แอบสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ มันจะดีไหม หรือมันจะไม่ดี หรือมันจะ หยุดอยู่แค่นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันมีความสงสัยอยู่ในตัวคุณอ่ะค่อนข้างสูงมากๆเลย แต่ก็ใจเย็นนะ แม่หมอก็เห็นความใจเย็นของคุณ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป การกระทำของคุณอ่ะ การ action ของคุณอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ข้างในอ่ะ มันเหมือนน้ำนิ่งอ่ะ แต่มันไหลลึกอ่ะ น้ำนิ่งไหลลึก แต่ก็ต้องพยายาม balance เนาะ พยายาม balance ตัวเองให้ได้นะคะ มันจะได้ไม่กระทบอะไรมากมายกับจิตใจของคุณนะคะ แล้วมาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรล่ะทีเนี้ย สถานการณ์ของคุณในวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม อยากบอกอะไรเพิ่มเติม แม่หมอว่าช่วงนี้เป็นช่วง น่าสนุกนะ บางคนแบบไม่สนุกหรอกแม่หมอมันสุดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่หมอว่าชีวิตของคุณจะพลิกผัน แล้วการพลิกผันของคุณน่ะเป็นการพลิกผันไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ ไพ่ Temperance Temperance ราชินีถือไม้เท้านะคะ Temperance ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็7ถ้วย อีกสักหนึ่งใบซีแล้วก็1ไม้เท้า ก็ชัดเจน เรียกได้ว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยในตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแน่ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างกำลังก้าวเข้าสู่ เส้นทางใหม่ทิศทางใหม่นะคะที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างด้วยนะที่คุณจะต้องโฟกัสให้ได้ สิ่งสำคัญมากๆเลยอ่ะคุณจะต้องโฟกัสให้ได้ ว่าคุณอ่ะต้องการอะไรกันแน่ ในตอนนี้มันยังไม่อาจจะยังไม่ชัดเจนสำหรับคุณแต่แม่หมอเห็นความชัดเจนในอนาคตอันใกล้นะบางคนไม่เกิน7วันบางคนก็อยู่ที่ประมาณ เอาจริงๆไม่เกิน2อาทิตย์ ไม่เกิน2อาทิตย์คุณจะรู้แล้วว่าทิศทางชีวิตของคุณจะไปในทิศทางไหนอ่ะแล้วก็โฟกัสมันให้ได้แล้วกันนะคะ ก็คือ ถ้าคุณมีจุดหมายอ่ะหรือเป้าประสงค์สำคัญของคุณในชีวิตอ่ะ คืออะไร บางคนบอกว่าไม่รู้จริงๆแม่หมอว่าฉันจะทำอะไรก็มันจะมีถึงแม้คุณไม่รู้ว่าคุณจะ action ทำอะไรที่แบบว่าเต็มที่ก็ตามแต่จุดประสงค์หลักก็คือคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนั่นคือจุดประสงค์หลักที่จับมันได้ก่อนอะก่อนที่จะไปจับว่าจะทำอาชีพอะไรดีหรือจะทำอะไรที่มันที่เป็นอยู่อะให้มันเข้มข้นมากกว่านี้บางคนทำหลายอาชีพไงบางคนทำ2งานบางคนทำหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้โฟกัสอะไรได้เลย แต่แม่หมออยากให้คุณโฟกัสเรื่องนึงเรื่องเดียวคือคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณคุณต้องการพาตัวเองอะเข้าไปสู่จุดที่มันเติบโตมากขึ้นกว่านี้ดีขึ้นกว่านี้พอทีนี้พอคุณรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะเติบโตและดีขึ้นกว่านี้ปุ๊บเนี่ย มันมี power เกิดขึ้นพอมันมี power เกิดขึ้นปุ๊บการ action มันจะตามมาแล้วคุณจะรู้ได้เองว่าคุณจะ action ทำอะไรหรือบางคนน่ะ action ไปก่อนเลยอันดับแรกอะไรที่มีอยู่ในมือ action ไปก่อนลองดูซิว่ามันจะใช่ของเราหรือเปล่าถ้าเรามัวแบบว่าอะไรดีอะไรนะมันจะทำอะไรดีเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรได้เต็มที่ไง ไพ่จึงออกมาบอกว่าพอเรารู้ step แล้วว่าเราจะไปต่อเราจะเติบโตเราก็ไป action ทีละชิ้นทีละงานทีละอย่าง เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ใต้สำรับเป็น10ถ้วยด้วยเนี่ย10ถ้วยเนี่ยก็เป็นความสุข คุณต้องการให้ครอบครัวมีความสุขในการ action ครั้งนี้ชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ระดับความมั่นคงของครอบครัวเลย บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือถ้าคุณไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวคุณก็ต้องการให้ครอบครัวมีความสุข แล้วก็ภูมิใจในตัวคุณว่าคุณสามารถดูแลพวกเขาได้นะคะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีก Justice The Tower 10ไม้เท้า แล้วก็ The Moon ใต้สำรับเป็นอัศวินถือดาบ สิ่งที่ไพ่อยากจะเอามาบอก ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรนะไม่ว่าจะทำอะไร ก็ต้องอยู่ในกรอบของศีลธรรมที่ดีงาม อยู่อย่างที่บอกไปมันอาจจะรู้สึกเบื่อใช่ไหมศีลธรรม5ข้อ ยังไงถ้าคุณพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนตัวเองเลยไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นเลยไม่ได้เดือดร้อนใครเลย แล้วไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรเลย คุณทำมันต่อคุณทำมันได้ นั่นคือจุดที่คุณจะไปประสบความสำเร็จ และคุณจะทำมันได้ดีที่สุด คุณจะอยู่กับมันได้นานมากๆ ในการ action ครั้งนี้ คุณ transform ตัวเองมาแล้วอะจากจุดเก่าๆมันจะไม่ใช่จุดที่คุณอยู่ละ มันจะไม่ใช่จุดที่คุณพยายามยืนอยู่มาตลอด ระยะเวลาหนึ่ง กี่ปีกี่เดือน เท่าไหร่ก็ตาม แต่จุดนั้นมันไม่ใช่ละ คุณจะก้าวเข้าไปสู่จุดใหม่ จุดที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แบบที่เรียกว่าพลิกชีวิตอะ <laughs> พลิกชีวิตเลย เนี่ยคุณจะเข้าสู่เส้นที่คุณถ้าคุณเข้าใจว่าเราจะมีเส้นของการกระเถิบเลเวลหรือเวอร์ชั่นของแต่ละช่วงชีวิตของเราอ่ะ มันจะมีเส้นเคลือบเส้นกลางๆอ่ะ เส้นที่อยู่ระหว่างกลางว่าคุณจะกระโดดเข้าข้ามเข้าเส้นแดนไหน คุณจะอยู่กับที่หรือเปล่า แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณไม่อยู่กับที่อ่ะ คุณจะกระโดดข้ามเส้นแดนไปสู่เส้นแดนที่ชีวิตใหม่ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องกังวล คุณมีความกังวลค่อนข้างสูง ก็ไม่ผิดนะที่คุณมีความกังวลค่อนข้างสูง เพราะว่าแต่ละคนก็มีความกังวลน่ะในสถานการณ์นั้นๆที่ชีวิตเราจะเปลี่ยนน่ะ เราต้องกังวลอยู่แล้วนะคะ แต่คุณจะต้องอาศัยเอาความกังวลของคุณเนี่ย เข้ามาให้เป็นประโยชน์ เรากังวลในเรื่องสมมติว่าเรากังวลว่า เราจะไปในทิศทางไหนนะ เราก็ save ตัวเองถ้าอยู่บนความเสี่ยงที่จะพาตัวเองเข้าไปสู่ความเสี่ยงจะเกินไปเราก็ safe หน่อยนะนี่คือข้อดีของความกังวล คือการได้ฉุกคิดการได้หันกลับมาทบทวนนะคะ แต่ถ้าเรากังวลจนเกินไปในเรื่องของเฮ้ยคุณนู้นเขาจะว่าเรายังไงหรือเปล่านะ คนนั้นจะว่ายังไงหรือเปล่า คนนู้นคนนี้ถ้าเป็นบุคคลอื่นนะ คุณเลิกกังวลไปเลย คุณต้องต่อสู้กับใจของตัวเองเป็นหลัก ต่อสู้กับ ความรู้สึกของตัวเองในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเข้มแข็งหนักมากอะในการต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง เพราะอะไรไม่เท่าความรู้สึกของเราหรอกมันถ้ามันสวิงนะ ถ้ามันสวิงนะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นบ้าหรือเปล่าบางทีวันนี้โอ้โห passion มาจัดเต็ม อีกวันรู้สึกท้อเหลือเกิน รู้สึกว่าทำไมโลกมนุษย์เป็นแบบนี้ นั่นแหละคือการต่อสู้กับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ดังนั้นต้อง balance ในวันนี้คลิปนี้คุณจะต้องสมดุลให้ได้นะคะ สมดุลอารมณ์และความรู้สึกของตัวคุณให้ได้ ถ้ามันโกรธ ถ้ามันโมโห ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าทำให้คุณแบบ หลุดอะฟิวขาดอะคุณก็ต้องสูดลมหายใจ แล้วก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะฟิวขาด ต้องเฝ้าดูอะทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ ต้องเฝ้าดูว่าฉันกำลังฟิวขาดนะ ก็โอเคโอเค ผ่อนคลายผ่อนคลาย เพราะว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณรู้นะ ถ้าฟิวขาดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ มันไม่ใช่แค่คนอื่น คนรอบข้างรอบตัวมีความทุกข์ฝ่ายเดียวนะ คุณก็ทุกข์ด้วย ถ้าคุณฟิวขาดไปคุณก็ทุกข์ด้วย สิ่งที่มันเป็น feedback กลับมาคือมันเผาทั้งคุณและคนอื่น นี่แหละคือประมาณนี้เลย ดังนั้นจะต้องสกัดกั้นอารมณ์เหวี่ยงของคุณในช่วงนี้ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดให้ได้ อย่าใจร้อนนะคะ เพราะมันไพ่ใต้สำรับอะไพ่อัศวินถือดาบอะค่อนข้างที่จะใจร้อนคิดเร็วคิดแบบ มันอยากประสบความสำเร็จอะอยากให้ได้เร็วๆเนี่ย มันเป็นไปได้ยากนะเอาจริงๆถ้าเร็วจนเกินไปมันเป็นไปได้ยากมันไม่ใช่ step ของคนที่ประสบความสำเร็จที่เรียกได้มั่งคั่งแล้วก็ถาวรมั่นคงอะไรแบบนี้นะคะมาไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ The Lover สี่ไม้เท้า อัศวินถือดาบ แล้วก็สามไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็นราชินีถือถ้วยจริงๆอ่ะ ไพ่เนี่ยก็เหมือนจะรู้นะว่าคุณน่ะจริงๆแล้วเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนจิตใจดีมากๆเป็นคนที่มีความหวังดีความปรารถนาดีกับครอบครัวและคนรักเสมอๆอยากจะให้ทุกอย่างมันออกมาดีอ่ะมันเป็นเบสิกพื้นฐานในใจของคุณอยู่แล้วมันไม่มีความอิจฉาริษยาไม่มีอากับอาการอะไรที่จะไปคิดร้ายให้ร้ายอะไรกับคนอื่นเลยอ่ะไม่เลยจริงๆเป็นมันมีแต่ความหวังดีมันมีแต่ความรักความเมตตาที่จะให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ดีเป็นไปได้สวยแต่ในเมื่อสถานการณ์มันไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นน่ะเราก็จะต้อง เก็บ ไอ้ความรู้สึกของเราเนี่ยที่เราแบบปรารถนาดีเนี่ย ให้มันอยู่ในจิตในใจเราก่อนให้มันนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจเราก่อนเรายังไม่ต้องส่ง เพราะอะไรรู้ไหมที่แม่หมอพูดแบบนี้บางทีความหวังดีของเราอะความรักความปรารถนาดีของเราอะบางทีเราไปส่งอะส่งออกไปให้กับ คนรักคนในครอบครัวคนรอบข้างบางทีเขายังไม่พร้อมที่จะรับจริงๆนะ เรานี่หวังดีมากๆเลยนะ หวังดีกลายเป็นจู้จี้ เราจะกลายเป็นคนที่จู้จี้เราจะกลายเป็นคนที่ส่งพลังงานลบเราจะกลายเป็นคนที่ คนที่เรารักอ่ะเขาไม่อยากคุยกับเราอ่ะเพราะเขายังไม่พร้อมที่จะรับพลังงานที่ดีของคุณดังนั้นให้แม่หมอให้คุณ save ไว้ก่อนไม่ใช่ว่าให้คุณตัดว่าไม่รักอะไรกับเขาเลยอะไรเงี้ยก็ส่งพลังงานดีๆให้กับพวกเขาเหล่านั้นเพราะมันจะทำให้คุณใจเย็นขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณรับมือได้เพราะคุณไม่ไปจู้จี้คุณไม่ไปตัดสินคุณไม่ไปมีเงื่อนไขกับใครเลยตอนนี้ฉันขอสู้กับตัวเองก่อน ฉันขอ save ตัวเองก่อน ฉันขอรักตัวเองก่อน ให้คุณเพิ่มมูลค่าการรักตัวเอง เพิ่มปริมาณการรักตัวเองการ take care ตัวเองการมี relationship ดีๆกับตัวเองให้มากๆในช่วงนี้มันสำคัญมากๆมันจำเป็นมากๆเพราะมันจะทรงพลังมากๆในอนาคตข้างหน้านี้ ไม่เกิน2อาทิตย์ ให้ save ตัวเองให้ balance ตัวเองไว้นะคะและแม่หมอจะมีไพ่สำหรับนี้ไพ่ Oracle นะคะ ช่วยบอกเพิ่มเติม อดทน ไพ่บอกว่าอดทนนะคะช่วงเวลาขันติต้องแบบเห็นไหม ไพ่ ออกมาชัดมากๆเลยอ่ะคุณจะต้อง balance นะคุณจะต้องมีขันติคุณจะต้องมีความอดทนนิ่งนิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ช่วงนี้หลายๆคลิปเนาะต้องนิ่งเข้าไว้ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะมันมีบางอย่างที่ คุณสัมผัสได้อะอันนี้ค่อนข้างลึกนะอันนี้ลึกไปอีกอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยก็ได้ว่าในใจลึกๆของคุณน่ะคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่คุณจะได้รู้มันมีบางอย่างที่คุณจะไปถึงหรือคุณกำลังจะเป็นคนนั้นหรืออะไรก็ตามที่มันดูเป็นเรื่องลึกลับเรื่องที่ มันพูดได้คนเดียวอ่ะมันคิดได้คนเดียวมันรู้ได้คนเดียวเนี่ยเราก็แค่สัมผัสรู้ไว้เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะจากประสบการณ์ของตัวแม่หมอเองเนี่ย เขาจะส่งสัญญาณให้เราได้รับรู้ก่อนพลังงานข้างในของเราอ่ะจิตวิญญาณข้างในของเราอ่ะเราจะรับรู้ได้ว่าเอ๊ะมันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราเก็ตขึ้น มันจะมีบางอย่างที่เราจะต้องรู้มันจะมีบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ กับตัวเราอ่ะเราจะรู้โดยสัญชาตญาณแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเราก็แค่รับรู้เฉยๆว่ามันจะมีบางอย่างจริงๆและมันจะเกิดขึ้นจริงๆกับตัวคุณแล้วอย่าไปคิดในแง่ลบนะบางคนแบบว่าฉันชอบจริงๆอ่ะคนส่วนใหญ่ชอบจริงๆฉันเห็นภัยพิบัติฉันอย่าไปโฟกัสเรื่องนั้นทำไมไม่เห็นอะไรที่มันแบบ เฮ้ยชีวิตมันสดใสมนุษย์มันมีแต่ความ อุดมสมบูรณ์มนุษย์เขาตื่นรู้กันเยอะขึ้นมนุษย์มีความสุขมากขึ้นมนุษย์มองโลกในแง่ดีมากขึ้นเราเข้าสู่ยุคศิวิไลซ์เราเนี่ยเรามองแบบนั้นนะ คุณน่ะจะต้องมองแบบนั้นถ้าบางคนนะมองเห็นแต่ภัยพิบัติเนี่ยแม่หมอก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเห็นแต่ภัยพิบัติทั้งที่ภัยพิบัติมันเกิดขึ้นกับพวกเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันจริงๆทุกปีมันมีภัยพิบัติอยู่ทุกปีไม่ว่าจะแผ่นดินไหวไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นกับเราอยู่เราอย่าไปโฟกัสที่สิ่งนั้นเราจะต้องพยายามช่วยกันโฟกัสแต่เรื่องดีๆเพราะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอนอันนี้เป็นความรู้สึกที่แม่หมอสัมผัสได้ตั้งแต่ไตรมาส ที่3ไตรมาสสุดท้ายของปีจึงพยายามบอกให้กับพวกคุณนะว่าให้รักษาระดับพลังงานของตัวพวกคุณให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นสิ่งที่จะค้ำยัน พลังงานของคนในครอบครัวและคนรอบข้างของเราให้เขาได้ผ่านพ้น ช่วงที่เหมือนเส้นน่ะเหมือนที่จะก้าวกระโดดเข้าไปสู่พื้นที่ใหม่ๆโลกใหม่อะไรประมาณนั้นเลยนะคะแล้วขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่งใบนี้ ห้วงแห่งความฝันมีไพ่เจ็ด มีไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็ไพ่ใบนี้นะ Dreaming คิดอะไรอยู่อยากได้อะไรอยากมีชีวิตแบบไหน คุณกำลังจะมีแบบนั้นความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ห้วงแห่งความฝันของตัวคุณทุกคนมีความฝันทุกคนมีจินตนาการทุกคนมีสิ่งที่ปรารถนาไม่ใช่สิ่งผิดคุณกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้น ดังนั้น ปล่อยโฟว่าเดี๋ยวฉันจะไปสู่เส้นทางที่ดี แรงต้านใดๆเอ่ยไม่เอาละ อะไรที่กดว่าตัวเองเป็นไปไม่ได้อะไรที่กดมันมีแต่เรื่องแย่ๆมันมีแต่ความคิดลบๆข้างในทำให้เราเครียดเรากังวลทิ้งมันไปเถอะมันไม่มีประโยชน์ ทิ้งมันไปให้ได้เราชอบความสุขความสบายใจเราก็ต้องจับความสุขความสบายใจไม่ใช่ว่าเราต้องการความสุขความสบายใจแต่เราไปจับแต่ความทุกข์ ความเครียดอยู่ความสุขมันก็เข้าไม่ได้มันผัดเก้าอี้กันไม่ได้เหมือนกันผัดกันนั่งเก้าอี้เนี่ยคุณน่ะนั่งแต่เก้าอี้แห่งความทุกข์อยู่ตลอดเวลาแล้วความสุขอ่ะคุณจะได้ไปนั่งเก้าอี้อีกตัวไหมหรือมันมีเก้าอี้อยู่เนี่ยความทุกข์อ่ะมันมานั่งจุ๊บอยู่เนี่ยมันคือความรู้สึกของคุณเนี่ยมันไม่เคยลุกจากเก้าอี้แห่งความทุกข์เลยเนี่ย ความสุขอ่ะมันกำลังรอเข้ามานั่งเก้าอี้ของคุณอยู่มันก็นั่งไม่ได้ถูกไหมดังนั้นคุณจะต้องคลายพลังงานที่มันลบๆคลายความรู้สึกที่มันตึงเครียดทุกอย่างออกไปซะแล้วก็ยิ้ม ยิ้มไว้ตื่นเช้ามายิ้ม ยิ้มให้ได้ทุกๆวันอ่ะจริงๆแม่หมอก็ฝึกนะ จริงๆแม่หมอก็ฝึกมันก็ไม่รู้จริงๆตื่นมาแล้วเราก็ไม่รู้จะยิ้มทำไมใช่ไหมแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตื่นมาแล้วเราเข้าห้องน้ำเราไปเห็นหน้าตัวเองเรายิ้มเลยตอนแรกมันอาจจะเป็นยิ้มที่แบบฝืนๆแต่คุณเชื่อได้เถอะว่าไม่เกิน7วันถ้าคุณทำเรื่อยๆมันจะกลายเป็นยิ้มที่มีความสุขไม่รู้มันจะมีความสุข เรื่องอะไรอะแต่เรายิ้มไว้ก่อนเช้ามายิ้มไว้ก่อนประมาณนั้นเลยนะคะ ใต้สำรับเป็นเบสซิ่งโอ้พรนะคะพรที่คุณกำลังจะได้รับอย่างที่บอกไปความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริงสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนามันกำลังจะกลายมาเป็นความจริงแน่นอนในคลิปนี้พลังงานของคุณในวันนี้คือดีมากเฝ้าคอยสังเกตอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองถ้ามันไปในทิศทางลบดึงมันกลับมานะดึงมันกลับมาอย่าให้มันนั่งเก้าอี้ของเรานานเอาความทุกข์ความอะไรอย่างเงี้ยออกไปซะให้เก้าอี้ของเราเป็นเก้าอี้แห่งความสุขเท่านั้นพยายามรู้ตัวเองและจะทำได้นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนมีความสุขมีความสบายใจมีความเบิกบานจิตเบิกบานใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราสามารถเบิกบานจิตเบิกบานใจเพื่อเป็นพลังงานที่จะช่วยยกระดับพลังงานของโลกใบนี้รวมถึงพลังงานของตัวคุณและคนในครอบครัวของคุณให้เขามีความสุขมีความสบายใจตามไปด้วยนะคะเติบโตไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ